โอ้ดังเป็นตาย้าน ดังเป็นตาย้าน งัวกะย้านพ่องัว ถุงทองกะย้านลูบหัวมันเบิ่งบีก บีก ไม่ลูบหัว ย้านที่ถุงทอง โอ้ย้าน <laughs> สงสัยแม่นบ่ สงสัยเขาเห็นหยังน้อ อุ้ยเขาเผาถ่านซื่อๆดอก ไปกินอันนี้ไป หูสี่หูสั่นอยู่ได้นี่ ดีบ่หาวค่ะแม่นหาว มาลูบหัวมันแน่ <laughs> บีก มาถั่วมาลูบหัวท่านในท่านหยาน ถุงทอง โอ้ย่าน โอ้ยตื่นหยังกะตื่น ตื่นหยังกะตื่น ย่านกะเป็น <laughs> ย่านพ่อดังไพ่ย่านพ่อสุมทาน โอ้ย่านต้นลิต้น <laughs> ย่านก็เป็น ต้องหาคนมายืนเป็นหมู่ <laughs> จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บหนึ่งที <laughs> โอ้ย ขี้ยาน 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 <laughs> ขี้ยาน <laughs>